คุณต้นพี่ต้นน้องต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับป่าออส
คืนนี้ไปล่าผี
ครับ
คืนล่าผีรุ่นน้องนะที่ศรีสะเกษเกือบ20 ปีละนะฮะ
ครับ
เชิญได้เลยครับต้น
ครับผม ครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีป่าออสพี่โก้พี่รถเอ็มบีฟแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยป่าเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งที่เล่าให้ฟัง โดยที่น้องคนเนี้ย เจอมากับตัวเองเลย
ฮะ
แล้วเหตุการณ์บางอย่างในวันนั้น ส่งผลมาถึงวันนี้ส่วนจะเรื่องอะไรก็เดี๋ยว รอฟังกันดูนะครับ
โอเค
วันนี้จะพาไปศรีสะเกษป๋า
ฮะ
ราวๆปี 2548 ก็ประมาณสัก 19 ปีเนาะ 18-19 ปี
ฮะ
ก็เรื่องนี้เนี่ยขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่า เจ้าของเรื่องเขา เล่าให้ฟังเนี่ยบางเรื่องบางตอนเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะอยู่ นอกเหนือจินตนาการไปได้เหมือนกันป๋า
เหลือเชื่อว่างั้น
ใช่ แต่มันก็อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องดอนป๋าขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็กลุ่มของดอนเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยก็ดอนก็สถาปนาตัวเองว่ากลุ่มของเขาเนี่ย เป็นกลุ่มของหนุ่มสาวยุคใหม่
ฮะ
อยู่ในโลกไอทีที่ ไม่เคยเชื่อเรื่องเร้นลับเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องผีเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
แม้แต่เรื่องคนที่ตายไปแล้วเนี่ยพอ แต่คราวนี้พอด้วยความที่ไม่เชื่อเนี่ยมันก็ยิ่งอยากหาคำตอบยิ่งอยากรู้ใช่ไหมป๋า
เพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้าม
ใช่ซึ่งพวกดอนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกกับสิ่งเหล่านี้
อืม
เวลามีข่าวหรือว่ามีใครเนี่ยที่มาเล่าว่าที่ไหนเนี่ยมีผีมีวิญญาณเฮ้ยตรงนั้นมีไอ้นี่ตรงนี้มีไอ้นั่นมีคนถูกหลอกมาอะไรแบบเนี้ย
อา อา ฮะ
ทางกลุ่มของดอนเนี่ย ก็จะไปพิสูจน์กัน
ครับ
คือ เรียกได้ว่าอย่างที่ป๋าบอกฮะคืออาจจะแค่อยากเอาชนะหรืออาจจะแค่อยากทำอะไรก็ตามที่มันท้าทายความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น
ฮะ
กลุ่มของดอนเนี่ยก็ไปมาแล้วหลายที่ป๋าทั้งใน ละแวกตามศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อะไรของเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ว่าเฮี้ยนๆเนี่ย
อืม อืม ครับ
อีกทั้งดอนบอกว่า เคยลงทุนด้วยนะป๋านั่งรถทัวร์กันมาทั้งกลุ่มเลยมาที่ลาดพร้าวแถววัชรพลหรือแถวบางกะปิ
ฮะ
แม้แต่ชานเมืองอย่างนนทบุรีปทุมอะไรแบบเนี้ย ขอให้ดอนได้รู้กีศัพท์หรือว่าที่ไหนมีผีมีอะไรแบบเนี้ยกลุ่มของดอนก็
อา
จะดันด้นมาจนได้
ครับๆ
แล้วพอดันด้นมาเนี่ยมันก็ มาแล้วก็ไม่เจอป๋าคือไม่เจอผีอะ
เออไม่มีอะไร
ทำให้ใช่มันไม่มีอะไรอะ
เออ
ทำให้ทั้งหมดเนี่ยยิ่งมั่นใจว่าผีเนี่ยมันไม่มีในโลก
ครับ
พอยิ่งไม่เจอไม่เห็นเนี่ยก็ยิ่งพูดจาจาบจ้วงพู
โอ
ดไปเรื่อย้อ่ะมันคือลบหลู่อ่ะ
เออ
จนทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยในบางครั้งเนี่ยดอนบอกว่าเขาก็จะปรามาสก็จะสอนว่า โบราณท่านว่าไว้อ่ะอย่าไป ขัดให้ฟังไว้บ้างก็ดีเชื่อไว้บ้างก็ดี
เออ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อา
แต่ดอนบอกว่ากลุ่มของดอนตอนนั้นพอได้ยินแบบเนี้ยพอได้ยินเมื่อไหร่ก็ตามก็จะหัวเราะแล้วก็ จะมีคำพูดคำหนึ่งที่กลุ่มของดอนเนี่ยจะพูดติดปากก็คือไม่เชื่อต้องลบหลู่
นั่นไง
อะไรแบบนั้นเลยทีเดียวป๋า
ครับๆ
อีกทั้งเวลาที่กลุ่มของดอนเนี่ยเวลาที่ไปบ้านที่เป็นข่าวเหล่าเนี้ยทั้งหมดเนี่ยพอเวลาเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีแบบหยอกล้อสนุกสนาน เฮฮา บางครั้งดอนบอกว่า เนี่ยพวกผมเนี่ยลงทุนเนี่ย
ครับ
แกล้งเป็นผีเนี่ยหลอกกันเองเลย
เออ
คือเหมือนเอาเฮฮาเอาสนุกสนานไปวันๆน่ะ
ครับ
หลายๆครั้งที่เวลากลุ่มของดอนเนี่ยหาดูเอาตามข่าวแล้วก็ตามทีวีต่างๆซึ่งสมัยก่อนก็
อืม
ไม่ต้องบอกนะป่าว่ารายการไหน
<chuckles> อา
น่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวนี่แหละ The Shock เรานี่แหละ
ครับ
ที่ ทำให้ ผู้ชมทางบ้านเด็กต่างจังหวัด รวมทั้งผมเนี่ยได้เห็นวัฏจักรเรื่องผีๆทั้งสางเนี่ยที่มันแพร่กระจายอยู่คู่กับสังคมไทยมาจบจนทุกวันเนี้ย
ครับ
ก็คือ The Shock ก็เลย เด็กหลายๆคนสมัยก่อนก็อาจจะมีพวกพี่ปองพวกป้าออสพวกใครก็แล้วแต่เป็นไอดอลก็อยากจะพิสูจน์ตามต้นฉบับหรือตามแบบของพวกเขาบ้างเนี่ย ดอนบอกว่าหลายๆครั้งที่เวลาไปพิสูจน์อะไรแบบเนี้ยก็มักจะได้เจอกลุ่มคนที่ไปพิสูจน์เหมือนกัน กับพวกของดอน
ครับ
บางกลุ่มเท่าที่ได้คุยกันเนี่ยก็จะคิดมันเหมือนกันว่า มันจะมีจริงหรอว่าแต่ ในบวกไอ้ในลบก็ต้องมีบวกป๋าบางกลุ่มเนี่ยก็ปักใจเชื่ออย่างงมงายประหนึ่งว่า
อา
เจอมาเองเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยดอนบอกว่าเล่าเป็นตุเป็นตะเลยว่าบ้านเนี่ยมีคนตายเข้าไปแล้วเจออย่างนั้นลุกขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ลักษณะเนี้ยพอเข้าไปเจอเนี่ยก็ จินตนาการว่าเห็นเป็นตัวบ้างได้ยินเสียงบ้างได้กลิ่นบ้างอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับๆ
แต่ดอนบอกว่ากลุ่มไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยกลุ่มของดอนเนี่ย ไม่เคยเจอเลย จนกระทั่งป๋าราวๆปลายปี 2548 หลังวันลอยกระทงได้ไม่นานนิกเนี่ยขอเป็นใช้นามสมมติทั้งหมดเลยนะป๋า
ครับ ครับ
หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มของดอนเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมีสถานที่ใหม่เนี่ยจะให้ไปพิสูจน์กัน เป็นที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้ แต่ว่ามันจะอยู่ต่างอำเภออ่ะซึ่งนิกบอกว่าเนี่ยพวกเราน่ะก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่เพราะว่า เรื่องเนี้ยแล้วสถานที่เนี้ยมันเพิ่งร้างแล้วเรื่องมันก็เพิ่งเกิดได้ไม่นาน
ครับ
เป็นผู้หญิงต่างด้าวป่าเป็นผู้หญิงพม่า
อืม
ซึ่งคนที่เคยไปมาเนี่ยนิกบอกว่าเขาก็เล่าลือโอ้โหมันเฮี้ยนถึงขนาดว่ามีกลุ่มที่ว่าแบบแน่ๆแบบเจ๋งๆเนี่ยเข้าไปพิสูจน์เนี่ยออกมากันมาเนี่ยแบบร้องไห้สติแตกบางคนเสียสติไปเลยก็มี
ครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นคนแขวนคอตายอยู่ในบ้านนั้น
ครับๆ
แล้วที่เห็นเนี่ยก็คือมันเห็นเป็นตรงบริเวณเดียวกันกับที่ ผู้หญิงชาวพม่าคนนี้ตายตรงนั้นป๋า นิกก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยให้ทางดอนแล้วก็ทางเพื่อนๆฟังว่าบ้านหลังเนี้ยตอนแรกๆเนี่ยมันเป็นที่ดินว่างเปล่า
เออ ครับ
คราวนี้ก็มีครอบครัวหนึ่งที่เขา เป็นเหมือนพวกคนทรงพวกร่างทรงหรือว่าอาจารย์อะไรแบบนี้ป๋า
ครับ
มาซื้อ แล้วเขาก็ลงทุนสร้างเป็นตำหนักขึ้นมา เปิดแรกๆก็มีคนบ้างไม่มีคนบ้างแต่ทีนี้คือไม่รู้เขาไปทำยังไงอ่ะคือเขาอาจจะมีอะไรดีก็ได้ดอนบอก หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลย เรียกได้ว่า
อืม
มีชื่อว่างั้นเถอะ คราวนี้พอคนเนี่ยเริ่มที่จะมากันมากขึ้นเนี่ยสถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ บ้านเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไม่พอกับจำนวนคนที่จะเข้ามาใช้บริการและจนทำให้ ทางสำนักเนี่ยก็ต้องทำการจ้างคนงานเนี่ยมาต่อเติมบ้านออกไปอีก แต่คราวนี้ระหว่างที่ต่อเติมบ้านป๋า ก็มาเกิดเหตุก็คือคนงานพม่า2คนผู้ชายเนี่ย
ครับ
ลุมข่มขืนคนงานผู้หญิงด้วยกัน
อา
แล้วก็จับผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปแขวนคอทั้งที่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ตาย
ครับ
แล้วก็ทำท่าทีว่าผู้หญิงคนนี้ผูกคอตาย
อา
ตอนแรกๆเนี่ยคดีมันก็จะปิดลงแบบง่ายๆแล้วล่ะคือด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะเป็นคนต่างด้าวด้วยอะไรแบบนี้ทางตำรวจจึง
อืม
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถามว่าถ้าจะเข้ามาถูกกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะมีแหละป๋าแต่ผมว่ามันก็น้อยนะ
ครับ
ตำรวจจึงไม่ค่อยสนใจมากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันเกิดเรื่องอีกตรงที่ว่าวิญญาณของผู้หญิงคนเนี้ย ไปเข้าฝันเจ้าของบ้านเนี่ยคือแบบร้องขอความยุติธรรมแล้วก็ไปบอกว่าเธอเองอ่ะถูกฆ่าตาย
เออ ครับๆ
เจ้าของบ้านก็จึงแจ้งตำรวจแต่ ตำรวจเขาไม่เชื่อหรอกป๋าอยู่ดีไปบอกอย่างเงี้ย
เออ
จนมันไม่ได้เรื่องได้ราวอ่ะทางเจ้าของก็คิดไปว่า ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เลยเปิดตำหนักต่อไปแต่หลังๆเนี่ยระหว่างที่เปิดตำหนักต่อไปเนี่ยก็ได้ยินว่าคนที่มาเนี่ยเจอดีแทบทุกคนเลย
ครับ
บางคนพอจะเข้ามาขับรถหลงไปอีกทางหนึ่งมั่ง บางคนขับรถตกน้ำ
อืม
บางคนขับรถ ไปชนกับอะไรอย่างเงี้ยป่ะคือมันต้องมี
เออ
อะไรก็ตามที่มันต้องเกิดเรื่องอ่ะ
อืม
บางคนหนักขับรถเข้ามาจะถึงที่สำนักแล้วก็เห็นเป็นร่างผู้หญิงเนี่ยถูกแขวนคออยู่ตรงต้นไม้หน้าบ้าน
ครับครับ
ทำให้มันไม่มีคนเนี่ยกล้าที่จะมาคราวนี้พอไม่มีคนที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยทางเจ้าของบ้านก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ทางผีผู้หญิงพม่าคนนี้ด้วยหรือเปล่าเขาก็เลย
ครับ
ประกาศขายป๋า แต่มันขายไม่ออก
ครับ
ดอนบอกว่าเคยมีคนสนใจที่จะมาดูแต่คราวเนี้ยพอเดินไปตรงที่เป็นผู้หญิงพม่าคนเนี้ยถูกจับแขวนคอเนี่ย
ครับ
บางคนจะเห็นเป็นร่างของเธอเนี่ยห้อยตรงเตงแล้วก็ดิ้นอยู่บนฝ้าเพดานนั่นน่ะ
อืม
ดวงตาเนี่ยปูดโปนแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจะชี้หน้าคนที่จะเข้ามาดูอ่ะ
ครับ
คราวนี้พอเจอแบบนั้นมันก็ไม่มีใครอยากที่จะมาซื้อต่อเซ้งต่ออะไรแล้วป๋า โดยที่บางคนเนี่ยก็ ไม่กล้าที่จะ เล่าให้ใครฟังว่าเห็นอะไรทั้งที่เห็นเหมือนกันเนี่ย ก็ได้แต่ไปพูดกันว่าบ้านนี้มีผีทำให้สุดท้ายเนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยดอนบอกว่าต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเลย แล้วก็มาเจิมไอ้ตรงขื่อที่สาวพม่าคนนี้ถูกแขวนคอป๋า คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเล่าให้นิกฟังว่าขณะที่หลวงพ่อกำลังเดินขึ้นไปบันไดเนี่ยเพื่อที่จะไปเจิมไอ้ตรงเสาตรงขื่อตรงนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันมีลมเย็นพัดเข้ามาวูบหนึ่งในบ้าน
ครับ
ทำเอาทุกคนเนี่ยต้องหันไปมองหน้ากัน แล้วจากนั้นสิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกตาตั้งก็คือป๋า อยู่ดีๆหลวงพ่อเนี่ยยืนนิ่งไป
ครับ
ท่านก็ทิ้ง ขันที่เป็นขันน้ำมนต์ที่เอาไว้พรมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วอยู่ดีๆป๋าหยิบเชือกมาจากไหนไม่รู้คือพยายามที่จะแขวนคอตัวเองกับขื่อนั้นให้ได้เลยอ่ะ
ผีเข้าพระเหรอ
ใช่ป๋า
เฮ้ย
อีกทั้งพูดเนี่ยคือยังพูดไม่เป็นภาษาคือไม่มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
ครับ
แล้วทำให้ หลวงพ่อเนี่ยพอหลังจากที่อย่างนั้นทางลูกศิษย์อะไรก็พยายามจับตัวคือพยายามทำให้หลวงพ่อเนี่ยได้สติกลับคืนมา
ครับ
พอหลวงพ่อพอรู้ตัวได้สติกลับคืนมาเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าไอตอนที่กำลังเดินก้าวขาขึ้นมาระหว่างที่พรมน้ำมนต์ไปเนี่ย
เออ
พอเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเดินสวนลงมาแล้วหลวงพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย
โอ้โฮ
พอท่านบอกแบบนั้นเสร็จปุ๊บท่านก็รีบกลับวัดไปอย่างเร็ว
อืม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยหนักๆเข้าป่า ที่บ้านเนี้ยต้องย้ายออกแต่พอหลังจากที่ย้ายไปแล้วเนี่ยก็ ขายก็ด้วยความที่ขายไม่ออกอ่ะก็
ครับ
ยังไม่ถึง3 เดือนดีเลย มันก็มีคนที่เห็นว่าเอ้ยบ้านนี้เป็นบ้านร้างนี่หว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าว่ามันก็มีคนที่แห่กันมาพิสูจน์
เออ
นี่ก็คุยกันว่าเอาแล้วทำไมคนถึงรู้เรื่องกันเร็วนักวะอะไรแบบเนี้ยดอนก็ถามนิก ทำให้แม่เนี่ยก็เป็นเพื่อนอีกคนในกลุ่มเนี่ยก็พูดมาว่าเรื่องแบบเนี้ย มันจะปิดกันไปได้ซะที่ไหนล่ะคือ
อืม
ยิ่งปิดยิ่งรู้อะ
อืม
ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากที่จะไปพิสูจน์โดยเร็วแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คุยกันว่าเนี่ยแล้วเราจะไปกันวันไหนดีไปเมื่อไหร่ดี
ครับ ครับ
ดอนก็ถามคราวนี้พอหลังจากที่ทั้งหมดลงมติกันได้แล้วก็เลยคุยกันว่าเนี่ย เดี๋ยวไปวันเสาร์นี้เลยแล้วกัน เบนซ์ก็ตอบก็ หลังจากที่ตกลงกันได้แล้วว่าจะไปวันเสาร์เนี่ยทั้งหมดก็คุยกันว่า หรือว่าอาจจะมีกลุ่มอื่นเนี่ยเขาก็น่าจะไปกันบ้างเพราะว่านิกบอกว่าที่ฟังมาเนี่ยคนแถวนั้นก็บอกว่าก็เห็นมีรถเข้าไปอยู่เป็นประจำเลยอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
คราวนี้หลังจากที่ตกลงกันได้แล้วเนี่ยก็นัดกันคืนวันเสาร์ประมาณ 3 ทุ่มป๋า ดอนก็ขับรถมาตามที่นิกบอกจนมาถึงบ้านหลังนั้นเนี่ย ลักษณะทางเข้าดอนบอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันตั้งอยู่ในซอยเปี่ยวมัน ลึกจากถนนใหญ่เนี่ยพอสมควรเลย
ครับ
ที่หน้าบ้านมันว่างเปล่าเหมือนแบบยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ไอตอนณเวลาเนี้ยที่ดอนบอก ลักษณะบ้านป๋าเป็นบ้าน2ชั้นที่ดูใหม่
อืม
บริเวณบ้านเนี่ยมันก็ดูแบบมืดๆบรรยากาศมันก็วังเวงแล้วมันก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยที่มันดูน่ากลัวแต่มันก็ยังไม่ใหญ่มากหรอก
อืม
แล้วดอนก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีจักรยานคันหนึ่งที่มันจอดพิงรั้วอยู่ ดอนก็คิดว่าคงจะมี คนมาก่อนหน้านี้แล้วดอนก็บอกกับนิกแล้วก็ เอารถไปจอดให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมพวกไฟฉายพวกอะไร กันไปแบบเนี้ยก็เดินกันเข้าไปกัน
ครับ
ระหว่างที่เดินกันเข้าไปกันเนี่ยดอนก็หันหน้ามองไปทางมุมขวาของบ้านไอ้ตรงมุมขวาของบ้านเนี่ยปะมันเป็นตึกแถวที่มีประมาณ4ห้องดอนบอกนะ มันเป็นห้องลักษณะที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ระหว่างที่ดอนและทั้งกลุ่มเนี่ยมองซ้ายมองขวาไปก็เห็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับเข้ามาจอดกันประมาณสัก 3-4 คัน
ครับ
แล้วก็มีเสียงพูดคุยกันมาก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยบางทีก็ด่ากันอะไรกันมาก็ดังขึ้นมากลุ่มนั้นก็จอดรถแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินเข้าไปป่าพากันเดินเข้าไป
ครับ
สักพักหนึ่งทั้งหมดก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่า ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย คราวนี้พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทั้งหมดพอได้ยินก็นึกในใจว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วแล้วมาวะ
เออไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรแน่เลย
เออ
ทั้งหมดก็เริ่มเซ็งแล้วป๋า แล้วก็พูดกันว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะกลับกันเถอะเสียเวลาเปล่าๆ
อา
คราวนี้พอระหว่างที่คุยกันตกลงกันว่ากลับดีกว่าแต่ละคนก็ทำหน้าเซ็งๆแล้วแต่ในขณะที่ยังไม่ทันที่จะเดินไปที่รถดีเลยก็มีรถจักรยานคันหนึ่งป๋าขี่เข้ามา
ครับ
ดอนบอกว่าดูอายุเนี่ยก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาก็พอจอดรถเสร็จเนี่ยเขาก็หันมองมาทางกลุ่มดอนแล้วก็ถามว่าพี่ คนที่เขามากันเนี่ยเขากลับกันหมดแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ดอนก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพื่อนของกลุ่มที่มาก่อนหน้านี่หรือเปล่าอะไร
ครับ
แบบเนี้ย
ครับ
ดอนก็บอกว่าก็เห็นคนที่เข้าไปอ่ะบอกว่าไม่น่ากลัวกันสักคน แมนก็พูดขึ้นมาเลยเนี่ย พวกกูอ่ะเนี่ยพวกเราเนี่ยก็กำลังจะกลับกันเหมือนกันอ่ะ
อา
เบนก็บอกว่าจากนั้นเนี่ย ทางไอเด็กหนุ่มคนเนี้ยก็ถามว่าอ้าวแล้วพวกพี่อ่ะเข้าไปมาแล้วหรือยังครับ
อา
ทั้งหมดก็ส่ายหน้าจากนั้นเจ้านุเนี่ยก็เป็นชื่อของเพื่อนใหม่ป๋ามารู้ทีหลังว่าชื่อนุ
ครับๆ
ก็เดินสวบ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 เข้าไปเลย พร้อมกับค่อยๆล้วงอะไรขึ้นมาจากกระเป๋ากางเกง มันเป็นเชือกป๋าเชือกอะไรบางอย่างเนี่ย สักพักหนึ่งดอนก็ปากไวพูดขึ้นมาเฮ้ยไอ้นุอย่าบอกนะว่าเป็นเชือกที่ใช้แขวนคอผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เออ
พอพูดมาแบบนั้นปุ๊บแอมก็หันมามองหน้าไม่ใช่แอมน้องเอมป๋าน้องเอมเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียว
ครับ
นุก็ยิ้มแล้วไม่พูดอะไรพร้อมกับเดินนำเข้าไป แล้วสักพักหนึ่งนุก็หยุดแล้วอยู่ดีๆก็หันมาพูดว่า พี่จริงๆแล้วอ่ะผมเนี่ยเป็นคนเจอศพคนแรก
อา
เป็นคนที่เอาร่างของผู้หญิงคนนี้ลงมาจากขื่อ
เออ
ตอนนั้นน่ะ
เออ
เพิ่งจะตายตัวยังอุ่นๆอยู่เลย แล้ว ดอนก็ถามอ้าวแล้วจะเก็บเชือกมาไว้ทำไมวะเขาไม่เก็บไปเหรออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ทางดอนกับนิกก็ถามไปนุกก็บอกว่า ก็เห็นว่ารถมูลที่เขาเอาห่อแต่ศพไปนะไม่เห็นเอาเชือกไปเลย
อืม
จากนั้นทั้งหมดพอได้ยินคำตอบแบบนี้จากนุกก็เงียบไป ก่อนที่จะเอ่ยปากชวนกันว่าเออวะ ไหนๆก็มาแล้วก็ลองไปดูกันสักหน่อยก็ดีกว่า จากนั้นทางเบนซ์กับแมนเนี่ย
อืม
ก็ปวดฉี่ขึ้นมาป่าแล้วก็ไปยืนฉี่ตรงทางเข้าบ้านก็คือเป็นตรงประตูเลยอะยืนฉี่
มัน ซึ่งมันรกๆอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ป่า
อา
แล้วก็พากันหัวเราะคิกคักคิกคักดอนบอกว่าก็คือแบบเหมือนแบบอวดอะไรกันบางอย่างอะความเป็นผู้ชายอะไรแบบเนี้ยก็คุยกันตามภาษาเพื่อนอะ
อืมความเป็นชายอะฮะ
ใช่จากนั้นเนี่ยทั้งหมดก็เริ่มทยอยเข้าไปในบ้านเนี่ยโดยที่มีนุเนี่ยเป็นคนนำทาง
ครับ
พอเดินนำไป ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยเอมเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวเนี่ยอยู่ดีเนี่ยก็โผล่เข้ามาเกาะแขนนิกเนี่ยอย่างแน่นเลย
ครับ
ทำให้นิกเนี่ยค่อนข้างแปลกใจเพราะว่าเอมเนี่ยปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เลยพอถามว่าเป็นอะไรเนี่ยเอมก็ไม่ตอบ
ครับ
อีกทั้งบรรยากาศในบ้านในป่ามันก็ เริ่มรู้สึกวังเวงและตอนนี้ดอนบอกว่ามันเริ่มรู้สึกน่ากลัวแล้วจากตอนแรกที่ว่า ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันเริ่มรู้สึกแบบเย็นๆยังเยือกยังไงบอกไม่ถูก
อืม อืม
แล้วดอนก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เหมือนมีลมเนี่ยพัดเข้ามาในบ้านอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
จากนั้นทั้งหมดก็ใช้ไฟฉายเนี่ยสาดส่องไปทั่วบริเวณบ้านแล้วก็ถามนุว่าเออนุ ตรงไหนวะที่
โอ
ผู้หญิงค้นนั้นอะแขวนคอตาย
เออ
นุก็หยุดป๋าแล้วก็หันกลับมาพร้อมค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบนตรงเหนือศีรษะของทั้งหมด จากนั้นภาพที่ทุกคนเห็นป๋าคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่งห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่บนเขื่อ
เออ เออ
แล้วก็ลิ้นจุกปากเนี่ยพร้อมกับดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาอยู่บนนั้นน่ะ
ครับ
ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาจน ดอนบอกว่า เชือกมันขาดร่วงมาดังปุ๊บ
โอ๊ย ว่าแล้วเชียว
พอร่วงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บทั้งหมดก็ได้ยินว่ามันเหมือนแบบเธอเอาแบบตัวถลายไปกับพื้นเนี่ยแล้วก็เปล่งเสียงออกมา พยายามจะพูดเป็นภาษาไทยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรแบบเนี้ยคือจะให้ช่วยเหลือ
ครับ ครับ
คราวนี้พอหลังจากที่ทั้งหมดพอเอาไฟฉายส่องไปเนี่ยก็เห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามเลื่อนตัวเข้ามาหากลุ่มของพวกดอน
อา
โดยที่ตอนนี้เชือกมันก็ค่อยๆรัดแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นซะจนป๋า ตาเนี่ยมันแทบถลนออกมาจากเบ้าอ่ะ
อา
แล้วจากนั้นเนี่ยเสียงแอมเนี่ยก็ร้องกรี๊ดออกมาทุกคนเนี่ยก็ร้องลั่นแล้วก็วิ่งกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางเลย
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพอด้วยความที่วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางแล้วเนี่ย แล้วอยู่ดีๆดอนบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรที่มันไต่ไปไต่มาอยู่ข้างบนเพดานบนขื่อบ้านป๋า
ครับๆ
ทั้งหมดมองตามเสียงไป
อื
พอเอาไฟส่องไปป๋า
ม อืม
เห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นน่ะไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มาป๋านึกถึงจิ้งจกที่มันวิ่งจับแมลงอยู่บนฝ้าเพดานบ้านเราแบบนั้นน่ะ
เออเออ
ผู้หญิงคนนี้ไต่ไปไต่มาไปทั่วโดยที่ที่คอเนี่ยมันยังมีเชือกรัดคออยู่
เออ
ดอนบอกว่าก่อนที่ทุกคนจะดับวูบอะทั้งหมดได้ยินเสียงนุเนี่ยร้องขึ้นอย่างบ้าคลั่งเลยคือเหมือนเจออะไรที่มันน่ากลัวสุดขีดอะ
ฮะ
ทั้งหมดก็พากันร้องตะโกนเรียกหากันแล้วก็เอาไฟฉายส่องกันส่องหากันอะ
เออ
พอส่องหากันปุ๊บคราวนี้ทั้งหมดก็เหมือนสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรที่มันดิ้นๆอยู่บนเพดานอีกครั้งหนึ่งป๋า
เออ
ทั้งหมดก็เอาไฟส่องไปคราวนี้เห็นเป็นร่างของนุเนี่ยที่มันห้อยบนขื่อน่ะ
เฮ้ย
ป๋าพร้อมกับมีร่างของผู้หญิงคนนี้พยายามดึง ป๋านึกถึงคนที่ดูเวลาเราดูหนังเหมือนคนที่จะตกเขาแล้วมีคนแบบอีกคนหนึ่งที่ดึงขาไว้อยู่เนี่ย ผู้หญิงคนนี้พยายามลังแบบ ลังให้หนูเนี่ยคอเนี่ยถูกเชือกรัดให้มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นอยู่อย่างนั้นน่ะ
เหรอ เออเออ
หนูก็ร้องร้องโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยสักพักหนึ่งพอทั้งหมดเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงนุร้องขึ้นมาว่าน่ากลัวไหมล่ะพี่
เออ โอ้ย
ผมบอกแล้วว่าน่ากลัว
เออเอ้ย
ดอนบอกว่ามันเป็นเสียงของคนที่มันเหมือนกำลังจะขาดใจตายยังไงอย่างนั้นเลย ดอนบอกว่าตอนนั้นดอนภาพตัดไปเลย จนมันรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังลุมล้อมอยู่ แล้วดอนก็ได้สติขึ้นมาเพื่อนๆเนี่ยเอาดอนเนี่ยมานอนอยู่ตรงหลังกระบะรถป๋า
ฮะ
แล้วก็ปลุกให้ดอนตื่นโดยเอาน้ำมาราดมาตบหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอดอนตื่นมาดอนได้สติปุ๊บดอนก็รีบขับรถออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย
ฮะ
ระหว่างทางดอนบอกว่าขณะที่ขับผ่านมาเนี่ยจนจะขับออกมาตรงถนนอยู่แล้วอีกประมาณสัก 2-3 กิโลมันผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งป๋า
ฮะ
แล้วอยู่ดีๆมันก็มีร่างร่างหนึ่งที่มันถูกทิ้งตัวอยู่มาบนกิ่งไม้ที่มันออกมาตรงถนนเนี่ย
ครับ
มันเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นอ่ะทิ้งตัวลงมา
โอ้
จากต้นไม้ต้นนั้นนะป๋า
อืมอืม
แล้วก็ดิ้นทุรนทุรายแบบดิ้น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 อยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ
ดอนสติแตกป๋าขับรถตกลงไปข้างทาง
โอ้
ป๋าเหตุการณ์คืนนั้นแมนนิกเบนซ์ ตายคาที่
โอ้
น้องเอมที่เป็นผู้หญิงคนเดียวแขนขาหัก ดอนเนี่ย ได้รับการกระทบกระเทือนตรงแถวบริเวณหน้าแถวบริเวณอกอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
แล้วดอนบอกว่าที่น่าแปลกคือสภาพของทั้งสามคนเนี้ย ตรงคอป๋ามันเหมือนมันมีเชือกที่จะ เหมือนเป็นเชือกอะไรบางอย่างที่มันถูกผูกอยู่ตรงคอทั้งสามคนที่ตายทั้งหมดเลย
เออ เหมือนมีรอยบาดรอยรั้งอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
คราวนี้พอ ใช่ป่ะแล้วมันคือมันมีเชือกติดอยู่ที่คอทั้งสามคนด้วยเลย
อ้าว เหรอ
ใช่ป๋าไม่รู้มาจากไหนไม่รู้เชือกอะไรด้วย
ครับ
ทั้ง3คนคราวนี้ส่วนหลัง3คนที่เสียชีวิตเนี่ยทาง เอมเนี่ยพอหลังจากที่รักษาตัวจนดีขึ้นแล้วเนี่ยแขนขาเอมผิดรูปป๋า
อ๋อ
คือเรียกได้ว่าแทบจะกลายเป็นคนพิการไปเลยทีเดียว
ครับ
สุดท้ายป๋าเอมโดนรถชนเสียชีวิต
โอ้โฮ
ขณะที่กำลังจะออกไปซื้อกับข้าว ส่วนดอนเนี่ยพอระหว่างที่รอรักษาตัวจนอาการค่อยๆดีขึ้นรู้ข่าวว่าเพื่อน
อืม อืม
เสียไปแล้วแล้วก็มารู้ข่าวของเอมเนี่ยก็ทำให้ดอนเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยเนี่ย
ครับ
สุดท้ายดอนก็ได้มารู้ที่หลังป๋าว่านุเนี่ย เป็นคนแรกที่ได้ไปเจอกับศพของผู้หญิงคนที่ถูกจับแขวนคอตาย
จริง
แล้วนุเนี่ยก็เอาศพลงมาโดยที่ ศพเนี่ยยังอุ่นๆเลยป๋า
ครับๆ
นุข่มขืนศพ
ไอ้บ้า
ผู้หญิงคนนั้นแล้วค่อยโทรแจ้ง191หลังจากนั้นอีก3วันต่อมาป๋า
ครับ
พ่อบอกว่านุเนี่ยก็ไปสารภาพกับตำรวจขอให้ตำรวจจับเขาหน่อยเพราะว่า ไอ้ผีผู้หญิงคนนี้มันตามหลอกตามหลอนเขาอะ แต่ทางตำรวจอะมองว่านุตอนนี้มันเหมือนคนเสียสติอะเขาเลยค้นตามตัวอะไรแบบนี้แล้วก็โทรให้ที่บ้านเนี่ยมารับ
เออ ครับ
ที่บ้านก็มารับไปอยู่ได้ไม่กี่วันสุดท้ายป๋านุก็หนีไปแล้วก็ไปแขวนคอตายที่เดียวกับที่ผู้หญิงคนนี้ถูกจับแขวนคอตาย
อืม
แล้วก็ตายก่อนที่ทั้งหมดจะมาล่าท้าผีที่บ้านนี้ในคืนนั้น
โอ้
ส่วนเอมเนี่ย ดอนก็เล่าให้ฟังว่าตอนระหว่างที่กำลังขับรถกลับมาเนี่ย เอมก็พูดกับดอนว่าตอนที่ขับรถมาเนี่ยเอมก็เนี่ยกูบอกแล้วบอกมึงแล้วว่าผีมันมีจริงๆเพราะว่าตอนที่กำลังจะเข้าไปในบ้านอ่ะ
เออ
เห็นเป็นเหมือนขาคนอ่ะลอยผ่านไปผ่านมาไอ้ตอนที่ก็ไปเกาะแขนไอ้นิกนั่นแหละ
เออ เออ
เนี่ยมันเป็น คำบอกเล่าของเอมตอนก่อนที่รถจะไปเสียหลัก
ครับ
อีกทั้ง เชือกที่ใช้แขวนที่นุใช้แขวนคอเนี่ยมันก็เป็นเชือกเส้นเดียวกันกับที่ผู้หญิงคนนั้นใช้ผูกคอนั่นเองป่ะ
ที่ถูกครับเออ
ซึ่ง มันก็คือเชือกเส้นเดียวกับที่นุหยิบมาให้กลุ่มของดอนดูแหละ
เออๆ
คราวนี้หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเริ่มทยอยตายไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
ทุกๆวันดอนบอกว่าในขณะที่กำลังจะหลับตานอนหรือว่าเมื่อไรก็ตามที่ปิดไฟนอนเนี่ย
ครับ
มองไปบนเพดานเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นป๋า
โอ้ ครับ
ห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่บนขื่อบ้านเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย
อา
จนดอนนอนไม่ได้อะ จนสุดท้ายเนี่ยดอนบอกว่าที่บ้านเคยเล่าให้ฟังว่าเคยละเมอลุกขึ้นมาแล้วก็จะเอาเชือกเนี่ยมาผูกคอตัวเองกับไอ้รั้วลูกกรงที่มันเป็นเหล็กดัด
อา ครับ
แต่ที่บ้านเนี่ยเห็น ก็เลยช่วยกันมาได้ทัน
อืม อา
สุดท้ายดอนคือแบบ คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเริ่มเครียดเริ่มอะไรแบบเนี้ย
ครับ
จนสุดท้ายป๋า ดอนก็เลยได้ไปบวช
เออ
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้หญิงตนนั้นแล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆของดอนทั้งหมด
ครับ
ดอนบอกว่าดอนเคยสึกมาแล้วแต่ว่า สึกมาได้แค่วันสองวัน ดอนก็เห็นภาพหลอนๆเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะป๋า
ครับ
จากวันนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้ป๋า ทุกวันนี้พระดอนก็ยัง
ยังอ๋อ
บวชอยู่เลยป๋า ยังไม่สึกเลยครับ
อนุโมทนา โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เรียกว่าพระดอนหรือดอนดีพระดอนดีกว่าเนาะ
พระดอนสิ ครับ
ใช่ ที่ท่านเล่าให้ฟังมาตอนสมัยที่ท่านเป็นวัยรุ่นแล้วไปล่าท้าผีป่า
โอ้โฮ โอ้ ทั้งหมดตั้งแต่ต้นเรื่องนะ
ครับ
คุณต้นพี่ต้น
ครับป๋า
ป๋าไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่มันสนุกมาก
ครับ
แต่ถามตอนท้ายนิดเดียว
ครับ
ว่า หลวงพี่ดอนเนี่ยปัจจุบันท่านยัง อยู่ในสมณเพศถูกต้องไหม
ใช่ป๋า
อันนี้จริงใช่ไหม
จริงป๋า
ถ้าเกิดอันนี้จริงเนี่ย ถ้าสมัยเรียนเนี่ย เรื่องคณิตศาสตร์นิเศษ
ครับ
จริงบวกจริงเป็นจริงเท็จบวกเท็จเป็นจริงแต่ถ้าจริงบวกเท็จจะเป็นเท็จ
ป๋าแล้วที่สำคัญคือ
แต่ถ้าท้ายนี่จริงข้างหน้าจริง
<laughs> แล้วที่สำคัญคือทุกวันเนี้ย ผมติดต่อกับ พระดอนไม่ได้แล้วนะป๋า
เฮ้ย นานยัง
ก็ได้สักเดือนหนึ่งแล้วฮะก็คือ ยังไงล่ะก็คือหลังจากที่คือไม่รู้นึกยังไงอ่ะก็คือ ที่ท่านมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอ่ะแล้ว อยู่ดีก็โทรคุยติดต่อก็นานๆจะมีโอกาสก็จะคิดถึงก็เลยโทรหาพระดีกว่าเพื่อนบวชเป็นพระอยู่อะไรแบบเนี้ย
ฮะ
จน หลังๆมาเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ติดต่อท่านไม่ได้ละ
ฮะ
ถ้าท่านได้ฟังอยู่ก็ รบกวนติดต่อกลับมาหาเพื่อนหน่อยแล้วกัน อยากรู้เฉยๆว่ายังเป็นยังไงอยู่บ้าง
ฮะ ฮะ
ครับป๋า
คิดในทางที่ดีท่านอาจจะ ถ้าเกิดถึงตอนนี้ตอนนั้นท่านอาจจะยังไม่ครบบวชหรือเปล่าพี่ต้นอาจจะเป็นเณรป่ะ บวชตั้งแต่เณรทะลุมาเป็นพระป่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันป๋า
ถ้าเพื่
น่าจะอย่างนั้นนะมั้งครับ
อนรุ่นน้องก็
รุ่นน้องป๋า
ใกล้ๆอ่ะอาจจะ 18 19ตอนนั้นนะคำนวณจากอายุ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะ15พรรษา17พรรษา
ครับ
ท่านอาจจะ เจริญในธรรมแล้วก็มุ่งสู่ในเรื่องของ ออกธุดงควัตรอยู่ตามป่าตามเขา แล้วก็ละทิ้งมือถือไปแล้วก็ได้
ครับป๋า ครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะป๋า
คิดในทาง นะฮะ
ครับ
ก็ท่าน ท่านก็บวชอยู่ที่ศรีสะเกษถูกไหมพี่ต้น
ใช่ป๋า
ก็เผื่อมี FC ที่ ฟังอยู่ศรีสะเกษแล้วเจอพระหนุ่มที่อายุราวๆ35ไม่เกิน 40
อ่าครับครับประมาณนั้นป๋า
อ่ะนะครับก็ฝากบอกกันหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะโอ้
นั่นแหละฮะป๋าก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับผม
ครับครับ
นะนั่นแหละครับป๋า
ต้นเชื่อป่ะ
ครับ
ป๋านึกว่าป๋าเป็นคนเดียวคือระหว่างฟังต้นเล่าอ่ะ
ครับ
คือลักษณะของเชือกผูกคอตายอ่ะเราฟังแล้วเราก็รู้สึกอึดอัดไปกับเขาแล้วเพราะเรามันเหมือนจะกั้นหายใจเหมือนจะแบบ ถูกเชือกผูกไปด้วยอ่ะต้นเป็นไหม
อึดอัดเหมือนกันป๋าที่ผมเล่าเนี่ย
เออแล้วความรู้สึกนี้หรือเปล่าทำให้ต้นเองเค้นเสียงออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นนะซึ่งมันแบบเหมือนไปล่ากับดอนกับหลวงพี่ดอนด้วยเลยอ่ะ
ขนลุกเลยป๋าคือเรื่องเนี้ยผมตัดสินใจอยู่เฮ้ยจะเล่าดีเปล่าวะมันเป็นเรื่องของเพื่อนเราเนี่ยแต่ คือสุดท้ายไม่รู้นึกยังไงอ่ะ ก็เลยเอามาถ่ายทอดดีกว่า
อืม
ว่ามันอย่างเงี้ย นั่นแหละป๋า
โอ้ แล้วโห แล้วเสียงนุอ่ะ ที่แสดงภาพในการ ผูกคอตายคู่กับร่างของผู้หญิงอ่ะโอ้โห
ครับ
คือตัวป๋าอินไปอยู่ในบ้านกับต้นด้วยแล้วกับหลวงพี่ด้วยแล้วแล้วไปเห็นภาพนั้นพร้อมกันอ่ะแล้วมันรายละเอียดมันแบบ
ครับ โอ้โหป๋า ครับ
น่ากลัวน่ากลัว โอเคต้น
ครับป๋า
สนุกสนุกมาก
ขอบคุณป๋าและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะฮะก็เรื่องไหนดีก็เอาเก็บไว้เรื่องไหนไม่ดีก็ทิ้งมันไปนะป๋าไว้เจอกันเรื่องหน้าครับป๋ารักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับต้นสวัสดีครับ
ครับป๋าสวัสดีครับ